Talk of the Crown นะครับ เป็น daddy ครับ เป็น daddy ของสาวเล็กสาวใหญ่ของคนไทยทั้งประเทศเลยนะครับ รูปหล่อมากๆ ต้อนรับครับพี่แพท Power Pat ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับอาจารย์ยิ่งศักดิ์สวัสดีครับน้องอุ่นครับสวัสดีแฟนรายการทุกคนด้วยครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
Daddy หล่ออ่ะ
หล่อแล้วอบอุ่นจนร้อนระอุเลย
ดูเย็นแบบอยากเข้าใกล้อ่ะ
รอยยิ้มอุ่นๆของพี่แพทเป็นยังไงบ้างอาจารย์เห็นใกล้ๆรู้สึกยังไงบ้าง
เขย่านะ เขย่าใจ
ทำให้ใจสั่นเลยใช่ไหมครับ
เออใช่ดูทำไมคุณมีเสน่ห์แบบลึกๆแบบ อะไรอย่างเงี้ย
อย่างนี้คืออะไรครับกระชากออกมา
กระชากหัวใจ
จิกหัวออกมาเลย
จิกอยู่เลยอะไรอย่างเงี้ยเออปีนี้อายุเท่าไหร่อ่ะน้องแพท
ครับ 42ย่าง43นะครับผม
ฉันบอกตรงๆนะหน้าตาเธอยังไม่30เลย
โอ้ขอบพระคุณครับอาจารย์
ใช่ทำไมเธอทำอะไรมาหน้าตาเธอถึงแบบดูแบบเด็ก
มันก็
ครับ
อาจจะเป็นเรื่องของการใช้ชีวิตแหละเป็นหลักเลยนะฮะเพราะว่าเราไม่ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องอบายมุข เราไม่กินบุหรี่ไม่สูบแล้วก็นอนหัวค่ำ
ๆอืม
นะครับผมแล้วก็พยายามไม่เครียดนะดื่มน้ำเยอะแล้วก็ทานผลไม้ทุกวัน